โอ้โห
อืมให้เล่นแบบ2-2มันจะชอบไปบุกทางเดียวกันสามคนอ่ะพวกฝรั่งพวกเนี้ย ไม่
มันบ้าหรือเปล่า
ใช่ไม่แบบเราอ่ะเราจะแยกเล่นใช่ไหม
อ้นมองว่าการบุกทางเดียวมันเหมือนเอา unit ไปกองกันอะใครบุกก็เห่นื่อยเพราะว่าคนตั้งรับมันสบาย
ใช
unit มันเยอะมันรอยิงได้มันอยู่แผงหลังเยอะอะ
อืม บางครั้งเราเกิดคนเดียวใช่ไหมปล่อยให้เราโดน2-1แบบจนเลือดจะหมดตัวน่ะ
อ๋อมันก็เจ๊งดิพี่ เราก็ไม่ต่างมาจากบ่อปั๊มอย่างเลยดิ
ใช่ อืม
มันก็มาปั๊มจนอย่างมันเยอะทีนี้เราก็จะสู้มันยาก
ใช่
I follow the dragon.
โอ้มากเปิดตอนไหนก็
Right.
Yes.
I'm going. Yes, sir.
I'm off.
Right. Yes, sir.
Crush them!
I'm going. I follow the dragon.
ของร่วนของร่วง
On it. Done. Fight!
เราอยู่บนที่สูงทำไมเรา แรงแรงกว่ามันดิ
As you command.
ไม่น่าเกี่ยววะพี่
<laughs>
On the way.
สเปียร์มันแทงแรงทุกพื้นที่อยู่แล้วนี่
อ๋ออ๋อ
Yes.
ใช่
ทำไม
พาสซีฟมันอะแทงจากที่ต่ำ
ตีมัน
Yes.
ได้ damage เท่ากัน
Right.
Done. I'm off. On it. As you command. Done.
All right. Right. Yes. Yes, sir. I'm going. Yes, sir. I follow the dragon. I'm going. Right. All right. Yes, sir. I follow the dragon. Yes. Right. Yes, sir.
ทำไมเขาทำเหมือนเล่นเป็นเลย
ใช่
อะไรเหรอ
ไอ้ชาร์กอะไรเนี่ย
ชาร์กน่าจะเป็นอาจารย์คิดหรือเปล่า
น่าจะคนไทยเปลี่ยนชื่อนี่แหละ
เป็นอาจารย์คิดนั่นแหละ
อะไรนะ
ชาร์ก
อาจารย์คิด
นะ
อาจารย์คิดหรือเปล่า
แกล้ง
ผมชื่อคุยอะไรแม่เย็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว
I follow the dragon.
ดูชื่อดูชื่อ ไอ้นี่ชื่อหรือด่าครับ
Yes.
ชื่อหรือด่ามันคิดเมื่อกี้
<laughs> ชื่อผมเนี่ยคุยอะไรแม่เย็น
All right. Yes, sir. All right. Yes, sir. Right. Yes. Yes, sir.
จีเน็กนี่ใครอ่ะ
Follow the dragon. I follow your lead.
มันเป็นคนที่ออกจากห้องเราไปเมื่อกี้เนี่ยใช่ไหมคุณชัด
I walk your path.
ใช่
Onward.
33ไหม33เนี่ยตบติ๋มเนี่ย
ทำไมมันดูแบบมันไม่ยอมมาคุณชัดอยากจบมันเร็วๆเนี่ย
Them through.
แล้วแต่อาจารย์เราจะ
I follow your lead.
หรือจะกดให้มันแบบว่าทรมานทรมาน
Onward.
On the way.
คุณชัดไม่เก็บน้ำตรงเนี้ยของผมอ่ะ <laughs> ผมมีน้ำฟรีให้ใกล้ด้วย
Yes. I'm going. Yes, sir. Right.
เนี่ยคุณชัดเก็บน้ำผมเนี่ย
Yes.
พี่ป๊อกตอนนั้นม้ายังไม่เข้าลงพี่ป๊อก
ผมไปแล้ว
ขาโบ้ย
Follow the dragon.
อ่ะแล้วไม่ เอ้า
Hot on the trail.
พี่โอพี่ฉัดจบยังเนี่ย
Yes.
อะไรนะครับ
จบยังคะ
น่าจะ
พี่ป๊อกมันยังไม่เข้าลง
ครับพอดี
ไหนไหน
อะไรนะพี่
นั่นน่ะนั่นน่ะน่ะเดินตามอยู่น่ะตอนนั้นแหละ
All right.
มันเล่น skill เป็นไหมคุณชัดว่า
I'm going.
ใช่
I follow your lead. Heads will roll.
น่าจะเป็นคนในนี้นี่แหละ
ใช่ครับคุณชัด
ใช่ครับผมเอง
Yes.
หรือเขาคือคุณคริสนี่บอกไม่ใช่
ร้อนเหรอ
คุณคริสบอกเนี่ยใช่อะ
ใช่ครับคุณโบเอาพัดลมไปครับคุณโบ
I'm going.
คุณชัดก็บุกมันให้จบไปเลย
Yes.
ใช่ไหมเอาให้แตกไปเลย
Yes, sir. I'm going.
มันแย่งกันเข้าไอ้เหี้ยมอสมัด2535นี่เท่าพี่ป๊อกวะ
หืม
I follow the dragon.
2535นี่เท่าพี่ป๊อกวะ
ลูกพี่ผมเนี่ยผม36อ่ะ
Onward.
อ่าใช่เหรอ
ใช่
คุณคริสบอกใช่อะ
I follow your lead.
โอ้ยคนแชร์เฟซแม่งมีแต่คนไทยซาดสมพอลอน
Onward.
นะโฟกนี่โฟกไอ้โฟก
All right. Right.
ไอ้โฟก เจอกู
I follow the dragon. All right.
Okay. Yes, I follow.
เรียน
Right. Yes.
I follow the dragon. I follow your lead.
Going. Yes.
เอาเลยแม่คุณฉันเอาแม่งเลยแม่
Walk your path.
ผมทำ Warlord เผาอยู่
Victory.
เอาโอเคคุณฉันเดี๋ยวผมเดินของคุณฉัน เลย
I follow the dragon. I'm going.
ผมเข้าข้างหน้าอาจารย์โอเข้าข้างหลังเลยเนี่ย
Okay. Yes. Going. Yes. Moving. Lead the way.
Onward. Forward. I follow your lead.
Moving.
Moving. Lead the way.
Yes, sir. For the dragon. Yes, Lord.
นักเรียนยังวิ่งใส่เลยเหรอเจอป้อมมีเจ๊งเลยนะสเกลก่อนไหมพี่
ไปถึงใครเนี่ย
โอ้พี่ไลฟ์อยู่คนเดียว
อะไรครับ
I follow.
Yes.
ส่งมาทำเหี้ยอะไร
I'm going. Yes.
เธอมาเจอ
I follow the dragon.
กันจากนี้
Our rice has run out.
Forward.
Our rice has run
เออเหมือนคนไทยเลยนะคุณฉัน
Master.
A E
นี่แหละ
Onward.
Yes, Lord. Yes.
Forward. Onward. Forward.
The servant obeys. Yes, Lord. Yes, Master. Yes. For the dragon, the servant obeys. Yes, Lord.
ตันไม่โดนพี่
Master.
Lead the way. I follow. Moving. Lead the way. Moving.
Yes. We will prevail. Moving. Yes.
มันตันไม่โดน
And Yang are one.
ตันเขาไม่โดนแล้ว
Yes.
ข้างบน
ได้
Moving.
มันตันเราไม่โดนแต่มันเป็นซูโม่บนป้อม
Yes, Master. The servant obeys. Yes.
คุณฉันว่ามันจะกล้าเข้ามาไหมถ้าผมมีตันห้าตัว
They shall die.
ไม่กล้า
เออตันห้าตัว
Servant obeys.
ฉันก็เคยเห็นว่าตันห้าตัวมันจะกล้าเข้าไหมเนี่ย
Yes, Master.
กูให้ห้า เดี๋ยว
Yes, Lord. For the dragon.
กันว่าเอ้ยคุณชันผมกดโชว์เลยอันเนี่ยอะมาดิ
The servant obeys. As you command. Yes. Yes, Lord. Yes. For the dragon. Yes, Master. The servant obeys. Yes.
Yes, master. For the dragon.
พี่ป๊อกนี้ต้องดาวเทมโปออกมาเล่นแล้ว
Yes, lead the way.
Yes, Lord. For the dragon. All right.
Going. Okay.
I follow the dragon.
The servant obeys.
I walk your path.
Moving.
Right.
ไม่เข้ามาจริงเหรอเนี่ย
Yes, sir.
Ah.
เข้ามาเถอะ
Done.
I follow the dragon.
Yes.
Yes, master. My sword is yours. Yes. Yes, Lord. For the dragon.
To the fight. Ah.
Yes, master.
Going.
Yes. Yes, sir. Right. Yes.
Yes, lead the way.
Yes, sir. The servant obeys.
เล่นเล่นเล่นเป็นนะเนี่ย
คนไทยคนในดิสจาน
All right.
ดูแล้วก็คนในดิสนี่แหละ
Yes, Lord. Moving. Yes.
ไม่จบอีกเหรอพี่
จบแล้วทำไมจ๊ะ
จบได้ไหม
As my lord commands.
Going.
ทีมแล้วเนี่ย
ไหนคุณคิดจะไปเล่นกับคุณฉัดอ่ะ
For the dragon.
ไม่ผมยังไม่จบเลย
Yes.
ผมเริ่มเกมใหม่แล้วเนี่ย
Moving. For the dragon.
รอนานมั้ง
เราถามทำไมว่าผมเนี่ย
Yes, master. Yes. Moving.
คิดบอกใช่อ่ะ
ได้
Okay.
I'm going. Yes, sir. Yes.
จานโอเล่นไหมเนี่ย
Yes, master.
เล่นครับเล่นครับ
Yes, Lord.
MK ใครมาใน MK
ไม่รู้จัก
ไอ้ศพพลันนะโฟกนี่ติ่มปะ
ไม่รู้จักผมไม่ค่อยได้เล่นผมไม่รู้จักใครเลย
เมื่อกี้เราเล่นกับไอ้สองคนนี้ปะไอ้ฟลามาโฟกอะไรเนี่ย
น่าจะไม่เก่งนะ
For the dragon. Moving. Yes, Lord. The servant obeys.
เรตติ้งอ่ะ
For the dragon.
เออ
รีไหม
Yes.
เออดีก็ได้ครับ
For the dragon.
ใจเย็น
Yes, master. I'm off.
ไม่เอาห้องชาร์กหรอคุณชัด
มีเหรอ
เออมันตั้งห้องอยู่ไม่เอาอ่ะ
Lead the way.
มาดิมาดิ
แต่มันจอยไม่ได้เนี่ย
The servant obeys.
ไหนวะ
I am your arm. Moving. Yes. Yes, master.
ไหนอะ
Yes, Lord.
เข้าไม่ได้คุณชัด
มันเข้าไม่ได้หรือว่ามันยังไม่มีห้อง
For the dragon. Yes, master.
เออผมว่าทั้งสองเลยครับผม
ห้อง
Right.
ห้องระเบิดไปแล้วแบบนี่มันเข้าห้องมันเต็มแล้วคุณชัดแบบห้องมัน
For the dragon.
ใครว่าประยุทธ์ รู้จักไหมห้องตั้งห้องหนึ่งหนึ่ง
ไม่
เออ
Yes, sir.
เออคนไทยเยอะขึ้นนะเนี่ยคุณคิด
Your honor is boundless.
เยอะครับ
Okay.
นี่หรอ
แชร์ขนาดนั้นผมว่าไม่เยอะก็แปลกแล้ว
ไปเข้าห้องน้ำแบบจานโอ
Yes. Yes, master. Yes.
Moving.
Forward.
All right.
Lead the way.
Our rice has run out. Right.
For honor and glory.
เปิดไปจาก
Your words are my strength. Without fail, as my lord commands.
น้องอ้นอยู่มาจ้าน้องอ้น
Yes, Lord.
อยู่จ้า
ทำไมน้องอ้นเสียง แปลก
Thank you, master.
For the dragon.
ใช้ดิสโทรศัพท์ไง
The servant obeys.
ๆอ๋อเสียงเหมือนคนง่วงอะน้องอ้น
Yes, right.
Ooh, battle research.
Yes, Lord.
จานโอมาดิ
เสียงไม่หล่อมาในโน้ตบุ๊กเลยน้องอ้น
มา33ป่ะพี่
จานโอเปลี่ยนทีมมา
จบแล้ว
อ้าวคุณคิดก็คุณชายก็เปิดห้องเนี่ยเปิดห้องเพิ่มคุณคิดมา
Without fail.
ผมมาทำเฮียอะไร
คิดเข้ามาเด้
There, huh?
อยากจะเจอมาจำจากนี้ไป
I see.
Affirmative, master.
ว่า
The servant obeys.
ทีมไหนเนี่ย
ทีมสามเนี่ย
There, huh? Sounds good.
คิดบอกใช่อ่ะ
That's that there.
<laughs>
Okay, going. Moving.
As my lord commands.
Sounds good.
ฮาแต่ตอนนั้นที่
There, huh?
ผมเล่น กันสองคนไลฟ์กันสองคนคุณคิดไม่รู้อะว่าเสมอพวกผม
Without fail.
Okay.
อะไรนะ
ตอนที่ผมกับ
Honor is boundless.
ป็อกกี้ไลฟ์ไงแล้วคุณคิดไม่รู้ว่าเป็น
กดดีกดดีครบแล้วจานโอเดี๋ยวไม่ได้เล่น
แล้วคุณคิดไม่รู้ว่า เป็นพวกผมอะเอาปัญหาเลย
That's that there.
อ๋อ ไอ้ที่
Let's get started.
รีบจัดไงรีบจะมาโชว์ไง
I follow. There, huh?
จะกัดโชว์หน่อย
Okay.
Yes,
That should be fine. I
ครับนะครับ15 นาทีเราสู้ได้ครับผม
For the dragon.
พี่ว่ามันจะรัดผมปะผมว่าข้างล่างเว้งบูผมบูฟแน่เลย
Your desires are mine.
ผมไปส่องอะ
ว่าพวกเขาไม่น่าจะเล่นได้ดีนะดาว
โอ้โหวูฟจริงด้วยไอ้เฮียเอ้ยกูต้องขึ้นป้อมเลย
Right. Your desires are mine.
เย็ดแม่เย็ดแม่
As my lord commands, without fail. For the dragon.
There, huh?
I go.
Lead the way. Okay. Lead the way.
Yes, Lord.
Okay.
โอ้ยสร้างสามฮัทด้วย กินข้างล่างพี่สร้างสามฮัทนะ
แล้วผมจะตั้งป้อมทำไมเนี่ย
That spot
เพราะกันเลยใช่ไหม
As my lord commands.
Yes.
ไม่เชื่อพี่ปอกอะไม่สเกลก่อน
เพลเซฟ
Like an arrow.
I follow your lead.
I hear.
โคตรรวยอะสร้างสามพี่โอน่าจะเห็นฉากที่
Going.
แม่งสร้างสามพี่น้องเรื่อยๆอะ
I follow. Yes. Okay. That spot there.
Your honor is boundless. Affirmative, master.
การติดแอนตินะ
I follow. Moving.
สีเขียวก็พอกันนะพี่
Sounds good.
ไม่คิดหรอกใช่
Lead the way.
Yes.
ไม่ใช่
Moving.
อยากได้ฮิวอะ
As you command. My sword
ไอ้เฮียนี่เล่นตีนสัตว์เล่นตีนไอ้สัตว์ตีน
Rockets ready. Straight and true.
อะไรของมึงอะไรของมึง
แทงแม่งเลยแทงมาเลย
For the dragon. Moving. Yes, Lord.
แตกแตกแตก
For the dragon.
Moving.
Yes, I like this.
Your honor is boundless. Without fail. Understood. Your honor is boundless. Understood. Your honor is boundless.
โดนดิลูกตุ้มอ่ะโอ้โหลูกตุ้มทูสวอตแมนอีชิบหาย
Of course.
จานโอแตกนะ
ไม่แตกแล้วครับชิว
ไอดอนแคร์
For the dragon. Moving.
Yes, Lord. For honor and glory.
Your desires are mine.
Okay. Go.
The path is the way. Affirmative, master.
รอ
For the dragon.
That's back there.
Yes. Moving. It will be done. Your enemies are dust.
คิดไหวเปล่าคิดบอกไม่ไหวเด็กเจอข้างล่างเจอข้างล่างไม่ไหวเด็ก
เออไม่ไหวแล้วครับเราแตกแล้ว
แพ้แล้วเนี่ย
On my way.
เอาตึงเอาคนคิดตึงเลยอ่ะ
Your words
ไอ้ลูกตุ่มมันสู้สวัสดแวนไม่ใช่ไม่ได้ไม่ใช่เหรอพี่ใช่ปะ
For the dragon. The servant obeys.
ใช่
แล้วมันจะซานทำเฮียสองลูกตุ่ม
For the dragon.
เห็นคนเก็บนะขัดหูขัดตาสักหน่อยนะ
The path is the way.
Another weapons test.
Yes. To live is to serve.
I
Okay.
As you command.
My sword. The dragon triumph!
On my way.
I follow.
To serve is to live. Your words are true.